สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ ไปคัดทีเด็ดกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คืนนี้ครับคือวันพุธนะก็มีฟุตบอล Premier League ลงเตะกลางสัปดาห์ครับ เกมระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลครับศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ผมเลือกคู่มาวิจารณ์กันนะครับเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่อันดับ 16 มี 30 คะแนนนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็เป็นรองจ่าฝูงครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยอาร์เซนอลนั้นก็เก็บ 3 แต้มหนีไปอีกแล้วลิเวอร์พูลถ้าวันนี้ชนะจะทำแต้มเท่ากับอาร์เซนอลโดยที่ลูกได้เสียเป็นรองอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็แน่นอนเป้าหมายของลิเวอร์พูลคือต้องชนะแต่ว่าข่าวร้ายนะครับดิโอโกโชตาเจ็บอีกแล้วนะครับในเกมกับฟูลแลมนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลชนะมา 3-1 วันนี้ หมดสิทธิ์ลงเล่นครับ จะพักประมาณ 2 สัปดาห์ ส่วนพวกที่เดี้ยงอยู่แล้วนะครับคอนเนอร์แบรดลีย์โชเอลมาติปติอาโกกันตาร่า ก็ไม่มีส่วนอะไรอยู่แล้วนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยก็เสีย เบโต้นะครับกองหน้าตัวเก่งจากเกมที่แล้ว ที่ปราบฟอเรสต์มานะครับเจ็บบริเวณศีรษะวันนี้ก็ไม่น่าเล่นไหว แต่ผมมองว่าขุมกำลังเอเวอร์ตันดูดีขึ้นนะ ก็จะมีอย่างโดมินิก คาเวิร์ตลูวินนะครับ อับดุลไลดูกูเร่หายเจ็บกลับมาเล่นได้แล้ว นะครับ แล้วก็แนวรับก็นำโดยเจอรัดแบรนเวตนะครับกองหลังดาวรุ่งเนื้อหอม แล้วก็มีจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูนะครับ ฝั่งของลิเวอร์พูลเองวันนี้ก็แนวรุกก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับโมซาร่าน่าจะกลับมาเป็นตัวจริง หลายคนครับที่โดน drop ไว้เป็นสำรองเมื่อนัดที่แล้ว อาจจะรวมถึงอเล็กซิสแมคลิสเตอร์ นะครับหรือว่าโดมินิกโซโบสไลอะไรเงี้ย ก็ วันนี้แนวรุกของลิเวอร์พูลน่าจะเป็นซาร่านูนเยส แล้วก็ลุยส์ดิอาสน่าจะใช้ชุดนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่า ลิเวอร์พูลช่วงหลังๆ เจอแต่ความฝืดเคืองนะ อย่างเกมกับฟูลแลมอ่ะ โอเคครับ ชนะ 3-1 แต่ว่า รายละเอียดเกมอ่ะผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เอเวอร์ตันเน้นเต็มที่แน่นอนเพื่อ ขัดขาลิเวอร์พูล อันนี้ว่าตามตรงเลยครับ เป็นทีมคู่ปรับกันเขาไม่อยากให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์อยู่แล้ว แล้วตัวเขาเองก็ต้องหนีตกชั้นด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้1แต้มถือว่าล้ำค่าสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ ผมเชื่อว่าเอเวอร์ตันเล่นแบบมาอุดแล้วก็เน้นเกมหนักลิเวอร์พูลเจาะลำบากนะครับ ไม่ใช่เกมง่ายสำหรับทีมหงแดง วันนี้เชื่อว่าเอเวอร์ตันถ้าแพ้จะแพ้แบบสูสีนะครับ หรือมุมที่จะยันเสมอก็เป็นไปได้เชียร์เอเวอร์ตันนะครับวันนี้ฝากไว้1ตัวครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ และดูบอลกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ